หันข้างให้หน่อยสิคะ โอเค
ไลฟ์ไปละตรงนี้มันไม่เห็น
ทำอะไร
หายไปแล้ว
เครื่องหมักสมุนไพร ผัดกันโขกใหญ่เลย ให้ลึกถึงกระดูกเลยค่ะ
ค่ะ
ผงปรุงรสบอกด้วยนะคะ
ผงปรุงรสนะคะ อิ๊วขาวค่ะ
พอประมาณเนาะ
ใช่แล้ว
เพราะเผื่อเราใช้
ใช่
น้ำจิ้มแจ่ว
เราจะหมักไม่ รสจัดมากนะคะ
เพราะเราใส่เกลือชมพูไปแล้ว ใช่เกลือชมพูเกลือดำไหมคะ
เกลืออะไรนะหิมาลัย
นั่นแหละ เรียกเกลือดำก็ได้เกลือชมพูก็ได้
แล้วก็ นี่ซอสหอยนางรมนะคะ
ซอสหอยนางรม oyster sauce
แค่นี้พอ ให้มันชุ่มฉ่ำ แล้วก็ ตัดน้ำตาลนิดนึง
นิดนึงอีกอะ
เราต้องตัดน้ำตาลด้วยนะจ๊ะ
อิ้วขาวอีกดีไหม
ดีจ้ะ นี่
อ้าวได้
คอมเมนต์
อ้าวได้อ่ะ
บ้านไหนไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะ
เพราะว่า มันจะได้มีน้ำทาไก่
ใช่
ระวังเค็มนะ
ใช่
ระวังเค็มนะ
บ้านไหนไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะใส่ซีอิ๊วขาวแทนได้เหมือนกันค่ะ
ระวังใส่เพลินเหรอ
ใช่ค่ะ เอ๊ะผงนัว ผงนัวอยู่ไหน
เอาวางไว้คู่กันไอ้กระป๋องผงปรุงรส
ตะไคร้ค่ะกระเทียม เม็ดพริกไทยเม็ดผักชี แล้วก็ใครมีผงขมิ้นก็ใส่ได้นิดนึงนะคะ
สีสัน
ใช่แล้ว เชฟจะใช้มือแล้วจ้ะ
ครัวบ้านๆครัวไทยๆต้องใช้มือ ไม่ต้องใส่ถุงมือค่ะ เชฟจะเริ่มอบแล้วนะไหม เคลียร์มันมีเท่าไหร่นะ5ขาเนาะ 5ขาก็รอบแรกเอา3เลยค่ะ
ห้าขา มือแล้วกัน
ระวังโดนเหล็กร้อนนะคะกดไว้ใช้2มือ รอบแรกเราจัดเต็ม นานพอดีเห็นไหม
พอดีเลยค่ะ
รอบ 2เราก็จะได้2ดูความร้อนดูเวลา โอเค อันนี้ลวกใบเหลียงไปแล้วนะคะ
ลวกไปแล้วค่ะ นี่นะคะ
แล้วก็
ช็อกนิดนึง
ช็อกด้วยน้ำเย็นน็อกด้วยน้ำเย็นโอเคค่ะเดี๋ยวก็มาผัดน้ำมันใส่ไข่ทันที
ใช่ คั่วกุ้งก่อน
คั่วกุ้งแล้วเอาขึ้นแล้วลงผัดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ผนังสีเขียวน่าจะไปก่อน
นายไปเอาอะไรมาแปะเนี่ย
จะผัดแล้วล่ะคะ
เฮ้ยเราต้องตอกไข่ก่อนไม่ใช่สิ
เชฟขี้ลืมนะคะ โทษทีคนดู
เชฟลืมค่ะ เชฟลืมค่ะ
คนดูต้องเข้าใจนะคะ เชฟคนนี้เอ๋อค่ะ
อองเลยค่ะเมื่อกี้ อองเลยจ้ะ
เอาแบบไม่ต้องไข่แห้งเกินนะคะ
ได้เลยค่ะ
ไม่งั้นอีตอนเราผัดไข่ผัดผักอ่ะ
มันจะไม่เคลือบ
มันจะเป็นก้อนแข็งใช่ถูกต้อง มันจะเคลือบผักนุ่มๆ อยากกินแล้วค่ะ หิวข้าว นั่น ผักเรา ลวกแล้ว หยิบใส่ได้นะคะ เขียวเพราะว่ามันสุกแล้วปรุงอิ๋วแล้วก็ตักขึ้นใช่ไหม
น่ากิน ใช่
กินข้าวหมดหม้อได้ไหมเนี่ย หอมแล้วหิวอ่ะ
จะหมดหม้อเลยเหรอคะ
<laughs> หอมแล้วหิวด้วยอ่ะ
ผัดแห้งแล้วนะ
แห้งจ้ะ
เฮ้ยได้อยู่
เพราะว่ากุ้งก็เค็ม
ใช่ ใส่แล้ว
ร้านไหนร้านไหนขายอะไปเหลียงอะตรงกลาง
อะไรนะ
ที่นั่งอยู่กับพื้นตรงกลางปะ
ร้านไหนที่เราไหวไปแล้ว
ไปเหลียงที่นั่งไปเหลียงเลอะ
ไหวแล้วตอนไปไม่เหลือแล้วเขา
รู้ว่าไม่มีกุ้ง รู้ว่าไม่มีกุ้งมันมีปลากุ้ง
เสร็จแล้วล่ะคะ
เสร็จแล้วค่ะใบเหลียงผัดไข่
ง่ายๆเนาะ อาหารที่เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินด
ประโยชน์ ประโยชน์เยอะกินง่ายอารมณ์เหมือนกินผักโขม
ี อืม
ผักโขมใต้อะ ผักโขมทางใต้ เนี่ยนะจ๊ะ ใบเหลียงผัดไข่
อ๋อ
กินกับแจ่ว
หน้าตาน่ารักน่ากิน เหมือนคนทำเลยเนาะ
ต้องสามารถกินนะคะ
อือหือ
อะไร อาหารไม่มีไฟ
โทษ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  ของปรุงไปอย่างแรงเลย
ทาน้ำ
เดี๋ยวเขาเปิด
ซอส ป้ายป้ายป้าย
ร้านกาแฟไม่ได้ไปวิ่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวปรุงปุ้ยแล้ววิ่ง
อืม ใบเหลียงผัดไข่ยังไม่เห็นเลยนะแก้วกาแฟลูกวันเนี้ย
ไอ้ลูกชิ้นปลาบอกว่าตอนไหนหน้าเหี้ยนะเหมือนปวกอะ
เออ ขอน้ำจิ้มแจ่วหน่อยนะคะ น้ำจิ้มแจ่ว กินได้ทุกกับข้าวเลย ใบเหลียงผัดไข่ค่ะ
เจอไหม ต้องเจอแล้วแหละ
นี่ใบเหลียงผัดไข่นะคะเชฟขอบคุณมากค่ะ
อือหือ
อือหือ เชฟทำอะไรเนี่ย
โอ้โหดูนี่ จุยซี่มากทุกคน
อ่ะเอามาหนึ่งชิ้นเลยมา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แกะให้หน่อยค่ะ อือหือ
อ่ะเอาเนื้อไปก่อนเดี๋ยวหนังตามไป แกะให้คุณแม่ก่อน อืม กรอบๆเลยหนัง
ขอบคุณค่ะ อร่อยตรงหนังใช่ไหมคะ
อร่อยตรงหนังนี่เลยจ้ะ
เขามีเครื่องสมุนไพรค่ะ นี่
ใบเหลียง
สุดยอดอะใบเหลียงอะ
ดี
ผัดไข่ ถ้าแห้งเกินกว่านี้คือไม่ดีแน่ นี่
โคตรอร่อยอ่ะใบเหลียง
น้ำจิ้มแจ่วอะสุดๆ อืม